รอประจำโรงพักเจอคุณบ่อยเจอบ่อยกว่าหน้าเมียอีกคุณชื่อผมชื่อย่าก,กมสิบเอ็ดคนอื่นชอบเรียกคุณว่าเด็กบ้านอะไรคือเด็กบ้านก็ูไม่ได้เรียนไงแล้วทำไมไม่ไปเรียนหนังสือมึงมีตังค์มาละไอ้เหี้ยตังค์ให้กูปะเอาดิกูอยาก้ตังค์มาเรียนไงกูอยากเรียนกูอยากเรียนเหมือนมึ่ไงย์แล้วทุกวันนี้หาข้าวกินหานอะไรกินไงอ้ขายไงกูเป็นพ่อค้า ขายยาแล้วมึงไม่รู้สึกแย่เหรอไอ้เฮียให้มึงโกงกินประชาชน,นไอ้สัตว์นะมึงเอาภาษีคนไปไอ้เฮียคุณปล่อยให้เด็กเยาวชนเสพยาคุณเหรอเอ้าไอ้เฮียไหนๆสังคมแม่งจะพังแล้วไอ้แบบที่มุกมึงทำไงไอ้สัตว์คุณโทษอย่างอื่นหมดเลยว่าทุกคนมันทำพังมึงทงมาเป็นกูวะสลับที่กับกูหน่อยไหมเฮียคุณเป็นอะไรกับเด็กช่างมาก,มากวาไะไอเด็กไอพวกเฮียนี่แม่งตีกันแล้วตากูโดนลูกหลงไอ้สัตว์งานนี้แสดง แล้วคุณใช้วิธีนี้ในการล้างแค้นตลอดชีวิตอ่ะกูไม่ทำแล้วใครจะทำไงไอ้เฮียฮะมึงบอกกูดิถ้าพ่อมึงไม่โดนยิงตายหายไอ้เฮียไม่โดนลูกหลงอย่างพวกเฮียนี่ใครจะทำกูเองสัตว์กูจะเล่นไม่ให้หมดไอ้เฮียปล่อยกูไปดิมึงนี่ฝังใจมากเลยในะไอ้พวกเด็กชั้นไม่ด้ยินว่ามันบอกกูจะจอกมากคุณเป็แค่เฮียาเด็กบ้านจัไเลจอกคุณไม่ได้รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องของผมกับไอ้บังต้องคู่หรอไอ้เฮีย คุณว่าคุณเคยทําดีให้สังคมบ้างช่วยกระทืบเด็กช่างเลฟันมือพวกมันแทงพวกแม่งแล้ว,ลว,วก็จะควักพวกตาพวกมันยิงพวกแม่งไงยิงพวกแม่งไงเฮียยิงด้วยเบ,อ,บอ,อ,อ,ยยอร์โทรศัพท์ผมกูไงอะยีไม่อย่าหยีจะกลับกันแล้วจ้ามันเป็นเรื่องของกฎหมายว่ะไม่ควรใช้ความรุนแรงแก้ปัญหากฎหมายนีมัน,น <c oughs> ด,ด,ดีขนาดนั้นเลยทำไมกู้น้ำเยี่ยนี่อ่ะบอกมาดี แล้วพวกมึงรักษากฎหมายนี้พวกมึงพูดจริงจนไม่ไปรักกูแล้วใช่คุณคิดว่าผมเป็นฮีโร่เหรอกูไม่จำเป็นหรอกเฮียมันไม่มีหรอกฮีโร่เฮียอะไรเลยนะแหละกูแค่ทำในสิ่งที่แม่งกูต้องทำไอ้เฮียกูต้องใช้ทีวิตกูต้องดิ้นรนในสัตว์